เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเปลี่ยนโลก และตอนนี้หุ่นยนต์สุนัข เอ ไอ จากจีน ก็เข้ามามีบทบาทในงานที่หลากหลาย ตั้งแต่การวิจัยในขั้วโลกจนถึงดูแลผู้สูงอายุ และตอนนี้หุ่นยนต์สุนัข เอ ไอ จากจีนก็เข้ามามีบทบาทในงานที่หลากหลาย ตั้งแต่การวิจัยในขั้วโลกจนถึงดูแลผู้สูงอายุ ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง และ Lenovo ได้พัฒนาหุ่นยนต์สุนัข เอ ไอ แบบหกขา ที่สามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถติดขา หรืออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อปรับให้ใช้งานได้หลากหลาย เมื่อไม่นานมานี้ทีมวิจัยได้นำหุ่นยนต์สุนัขไปทดสอบภาคสนาม ที่สถานีวิจัยแอนตาร์กติกจงซาน เพื่อดูว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหนในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นสุดขั้ว ผลคือหุ่นยนต์สามารถทำงานอย่างต่อเนื่องนานกว่า สี่ ชั่วโมง แม้ในอุณหภูมิต่ำสุดถึง ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส มันยังสามารถตรวจจับรอยแตกของน้ำแข็ง และส่งอุปกรณ์ที่จำเป็นได้อีกด้วย นอกจากงานวิจัยแล้วหุ่นยนต์สุนัขยังเหมาะสำหรับงานตรวจสอบในพื้นที่เสี่ยง เช่น โรงไฟฟ้า มันสามารถเดินในพื้นที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อตรวจจับความเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยลดการเสี่ยงอันตรายของมนุษย์ สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง เปิดเผยว่า หุ่นยนต์สุนัขยังช่วยดูแลผู้สูงอายุได้อีกด้วย ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หุ่นยนต์ สามารถจดจำสภาพแวดล้อม รับรู้ปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ และช่วยบอกทาง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ในกรณีฉุกเฉินได้ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย งานตรวจสอบ หรือการดูแลผู้สูงอายุ หุ่นยนต์สุนัข เอ ไอ ตัวนี้ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยี ที่เข้ามาช่วยสร้างความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับชีวิตของเรา